นี่ผู้กินกลับของเรานะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไป ไหนครับ
พหลโยธินครับ
โยธินไปหา ญาติไปทำอะไรครับ
หาพระสงฆ์
อ๋อ
หาพ่อ
หาพ่อครับ นัดพ่อไว้ครับ คนเยอะเหี้ยๆเลยครับ แล้วไปทำอะไร ที่ พหลโยธิน
ไปเป็นผู้กำกับ เป็นผู้กินตับ
อ๋อวิ่งกลับ เล่าเหลือบาร์เลย อ๋อ แล้วไงอ่ะ <laughs> แล้วไงครับ
ไม่มีอะไร
กำกับเขาเยอะนะเอาตัวเองบ้างดิอ่ะ
รถมาแล้วไหม
เออ มาขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้